สีพริกแกงเนี่ยจะมีแบบ เป็นสีส้มๆสวยงามมาก
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับส่วนผสมเดี๋ยวผมจะ ใส่ไปแล้วคอยบอกไปเรื่อยๆนะครับส่วนสัดส่วนเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูได้ใน description หรือว่าคำอธิบายนะครับเริ่มจากผมจะ ใส่กุ้งแห้งนะครับอันนี้ก็นำไปแช่น้ำให้มันนิ่มนะครับ จะได้ตำง่ายนะครับ แล้วก็ ตำกุ้งแห้งก่อนนะครับ อันนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับของผมเองนะครับ กุ้งแห้งก็จะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาเราไปใส่ใน น้ำแกงส้มนะครับมันจะแบบว่าข้นๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าถ้า ตำใส่ลงไปมันก็จะเก็บได้ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าแนะนำให้ตำแล้วก็ใช้แกงเลยนะครับไม่ควรตำเก็บไว้นะครับ พริกแกงตำสดๆมันจะอร่อยมากกว่านะครับมันได้กลิ่นหอมนะครับอันนี้เราตำให้แหลกเลยนะครับอย่าให้มันเป็น ชิ้นๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะดูไม่สวยงามนะครับ พอตำกุ้งแห้งละเอียดนะครับ ก็ใส่กระเทียมลงไปนิดนึงนะครับ ใส่แค่นิดเดียวนะครับช่วยแบบว่า ดับคาวในน้ำแกงนะครับไม่ควรใส่เยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้น้ำแกงมัน รสชาติเพี้ยนแล้วก็กลิ่นเพี้ยนนะครับ พอกระเทียมนะครับเริ่มแหลกนะครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้สีสวยนะครับก็คือขมิ้นนะครับ ใส่ลงไปเลย ตัวขมิ้นเนี่ยเหมาะสำหรับเวลาเรา ใส่ลงไปแล้วก็ไปแกงพวกแกงส้มปลาแกงส้มกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้แบบว่า ดับคาวได้ดีนะครับแล้วก็สีสันสวยงามนะครับ ก็จะออกไปทาง ใต้ๆนิดนึงแต่ว่านี่คือไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับใส่แค่แบบว่า ให้มันออกสีส้มสวยนะครับ ก็ตำให้มันเข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วย กระชายนะครับ ก็ซอยๆหน่อยให้มันเล็กๆนะครับ แล้วก็ข่านะครับ แล้วก็ตำทุกอย่างนะครับ ให้แหลกดีนะครับ พอใส่กระชายแล้วก็ระวังนิดนึงนะครับ มันมีน้ำนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่พริกมันกระเด็นเข้าตามก็ไม่แสบเท่าไหร่นะครับ พอทุกอย่างนะครับ พอ แตกนะครับ ผมก็จะใส่ พริกนะครับ พริกแดงจินดาสดนะครับ แล้วก็ พริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับ เอาเม็ดออกนะครับ แล้วก็นำไปแช่น้ำนะครับ ให้มัน นิ่มนะครับ จากนั้นก็ตำนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเวลาตำให้ระวังนะครับ เพราะว่า มันจะเริ่มกระเด็นนะครับ อาจจะเข้าตาได้นะครับ ค่อยๆตำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ทุกอย่างมันจะแหลกนะครับ พอ ตำไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ให้เราใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ตำต่อนะครับ อันนี้หลังจากที่ตำจนพริกมันเริ่ม แหลกแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แบบยังมีเป็นใบๆอยู่นะ สุดท้ายนะ ลองสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่หอมแดงนะครับ หอมแดงก็ซอยให้มันเล็กๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ จะตำต่อนะครับตำจนหอมแดงมัน แหลกละเอียดนะครับ สังเกตว่าสีพริกแกงมันจะเป็นสีแบบ ออกส้มๆสวยงามนะครับ เพราะว่าเรา ใส่ขมิ้นไปนิดหน่อยนะครับ ช่วยให้สีของพริกแกงมันออกเป็นสีส้มนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่เราตำจนหอมแดงมันแหลกนะครับ เราก็จะใส่สุดท้ายด้วยกะปินะครับ แล้วเราก็แค่ ตำผสมให้มันเข้ากันนะครับ หลังจาก ตำ จนกะปิมันเข้ากันแล้วนะครับนี่จะให้ดูเนื้อนะครับ สังเกต สีนะครับเห็นไหม นี่ สีมันจะออกส้มๆนะครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่อันนี้เขาเรียกว่า เนียนนะครับ ถ้าใครเป็นเด็กบ้านสวนก็น่าจะ รู้จักนะครับ นะทำจากกาบหมาก เอาไว้ปาดครกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเนียน เนียนมาก นะครับ สีพริกแกงเนี่ยจะมีแบบ เป็นสีส้มๆสวยงามมาก นะนี่ก็อาจจะมีบางอันที่ยังตำไม่แหลกเดี๋ยวก็จะตำเพิ่มได้นะครับอันนี้นะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พริกแกงส้มนะครับ ยังไงก็ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ